คุยนอกเวลากับอนุชา วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องของยุทธศาสตร์โมเดลของเศรษฐกิจ BCG กันครับ ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อน ประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับในช่วงปีพ.ศ. 2564 ถึงปีพ.ศ. 2569 จะประกอบไปด้วย 4 ยุทธศาสตร์หลักๆนะครับได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่1นะครับการสร้างความยั่งยืนของฐานทรัพยากรและความหลากหลายทางชีวภาพด้วยการจัดสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และก็การใช้ประโยชน์ยุทธศาสตร์ที่2ครับคือการพัฒนาชุมชนและการที่จะมีเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งด้วยทุนทรัพยากรอัตลักษณ์ความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ใช้ศักยภาพของพื้นที่เน้นความหลากหลายทางชีวภาพและความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นการยกระดับมูลค่าในห่วงโซ่การผลิตสินค้าและบริการให้มีมูลค่าสูงขึ้นยุทธศาสตร์ที่3นะครับคือการยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมภายใต้เศรษฐกิจ BCG ให้สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนด้วยความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาให้ความสำคัญกับระบบการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยุทธศาสตร์ที่4นะครับก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันและเสริมสร้างความสามารถในการตอบสนองต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างเท่าทันเพื่อบรรเทาผลกระทบ สำหรับในช่วงเริ่มต้นนะครับโมเดลเศรษฐกิจ BCG จะเน้นไปที่ 4 อุตสาหกรรมเป้าหมายที่เป็น S-curve ได้แก่ 1 นะครับอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารซึ่งนับเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่เราคุ้นเคยมาวันนี้เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงนะครับมีการปรับตัวนะครับตัวแปรที่จะพาไทยไปสู่ผู้นำในด้านนี้ก็คือการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้เช่นด้านการเกษตรอาจนำเทคโนโลยีเข้ามานะครับช่วยในการที่จะให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นที่เราเรียกกันว่า precision หรือว่าเป็น smart farming เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตจากการเพาะปลูกสำหรับด้านอาหารนะครับอาจมองไปถึงการพัฒนาอาหารเรื่องของการเสริมสุขภาพนะครับที่นับวันจะเป็นที่นิยมของตลาดมากขึ้นเรื่อยๆเป็นต้นนะครับอุตสาหกรรมต่อมานะครับคืออุตสาหกรรมพลังงานและเคมีชีวภาพเป็นสิ่งที่หลายภาคส่วนพยายามทำก็คือการใช้เทคโนโลยีแปรรูปวัสดุเหลือทิ้งเป็นพลังงานชีวภาพหรือน้ำมันหรือนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์3นะครับคืออุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพเช่นการพัฒนาสมุนไพรที่มีอยู่ในประเทศให้มีคุณภาพมากขึ้นและปลอดภัยหรือต่อยอดการแพทย์ปัจจุบันเช่นการนำเทคโนโลยีเข้ามาตรวจพันธุกรรมเพื่อให้เกิดความแม่นยำมากขึ้น และสุดท้ายนะครับคืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เน้นความเป็นอัตลักษณ์ของไทย ในขณะเดียวกันก็มีความทันสมัยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ให้เกิดความมั่นใจนะครับในเรื่องของความปลอดภัย รวมไปถึงการเน้นให้มากขึ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือ medical tourism หรือว่า health tourism ที่ไทยเรามีศักยภาพอย่างยิ่ง การขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG ในแต่ละด้านนี้นะครับ รัฐบาลก็จะให้การสนับสนุนผู้ประกอบการที่มีความพร้อมสูง มีกำลังลงทุนในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ รวมถึงผู้ประกอบการภาคเอกชน และชุมชนที่ยังใช้เทคโนโลยีไม่สูงนะครับ แต่พร้อมที่จะมีการปรับตัว โดยเฉพาะกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก และรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรรายย่อย ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME และชุมชน ดังนั้นจะเห็นได้ว่า BCG Economy นะครับจึงเป็นโมเดลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ในอนาคตครับ